จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเปิดบ้านเพื่อนช่วยเพื่อนให้กับครัวเรือนผู้ประสบอัคคีภัย เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดบ้านเพื่อนช่วยเพื่อนให้กับครอบครัว นางละไม้อินพระราม ผู้ประสบอัคคีภัย ผู้ประสบอัคคีภัย ณ บ้านเลขที่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลโก่งธนู อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ณ บ้านเลขที่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลโก่งธนู อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยมีพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี พระครูสันติญาณประยุทธ์ เจ้าอาวาสวัดญาณเสน เจ้าคณะตำบลโก่งธนู นางวัชราภรณ์รุ่งสาคร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนเข้าร่วมในพิธี เนื่องจากวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้าน นางละไม้อินพระราม บ้านเลขที่ สิบหกทับหนึ่ง หมู่ที่ แปด ตำบลโก่งธนู อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี บ้านพักอาศัยเสียหายทั้งหลัง ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ในเบื้องต้นได้รับการช่วยเหลือจากจังหวัดลพบุรี และอำเภอเมืองลพบุรี หลังจากนั้นพลังบวร Change for Good นำโดยเจ้าคณะตำบลโก่งธนู และอบต.โก่งธนู ช่วยกันระดมเงินบริจาคพร้อมทั้งวัสดุในการก่อสร้าง โดยบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วน จัดตั้งกองทุนในการก่อสร้างบ้านให้กับผู้ประสบภัย จนสามารถก่อสร้างบ้านหลังนี้สำเร็จตามแนวทาง เพื่อนช่วยเพื่อน ของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ มูลนิธิชัยพัฒนา และทีมงานโก่งธนูพลังบวร ได้เข้ามาทำแปลงผักสวนครัว ทำเล้าไก่ไข่ ปลูกกล้วย และปลูกผักผลไม้โดยรอบบ้าน เพื่อใช้วิกฤตให้เกิดประโยชน์ นำพาให้ครอบครัวผู้ประสบภัยกลับมาอยู่รอด พอเพียงยิ่งขึ้น ด้วยการพึ่งพาตนเองให้ได้อย่างเข้มแข็ง อีกทั้งบ้านหลังนี้อยู่ติดกับธนาคารขยะเพื่อนช่วยเพื่อน หมู่ที่ แปด ตำบลโก่งธนู จึงมีหน่วยงานเข้ามาศึกษาดูงานเป็นประจำ จึงมีมติเห็นควรทำบ้านหลังนี้ให้เป็นฐานเรียนรู้ เพื่อให้หน่วยงานเยี่ยมชมงานสามัคคีของพลังบวรอันเข้มแข็ง พร้อมชมวิถีพอเพียงตามแนวพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีอีกด้วยครับ